เพื่อนมาแนะนำที่จะหาเงินนะครับ ซึ่งที่ที่เนี้ยก็คือดัมถ้ำออกนะครับถ้ำออกเนี่ยที่ผมจะพามาหาเงินเนี่ยก็คือหลักๆของที่ใช้สวมใส่เนี่ยก็คือเราจะมาล่า Six Supply Box นะครับซึ่ง Six Supply Box เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือกล่องที่จะสุ่มดอกม่วงนะครับ ถามว่าเพื่อนเอาหมวกนี้จากไหนนะครับ หมวกนี้ก็คือได้มาจากระบบ achievement นะครับ ระบบ achievement นะครับ ให้เพื่อนมาที่ character นะครับ แล้วเมื่อเพื่อนเพื่อนเก็บเลเวลครบ 150 นะครับนะ เพื่อนก็จะสามารถนะครับ รับกล่อง รับหมวกที่จะ drop กล่อง Six Supply Box ได้นะครับ พอรับมาเสร็จปุ๊บนะครับนะก็ให้เราเอามาใส่นะ ใส่ที่หัวนะครับนะ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ส่วนตานะผมจะใส่ส่วนตาเนี่ยผมจะใส่แว่น Burning Sun Card เพิ่ม drop rate 5%นะครับ แล้วก็ใส่ Happy Balloon นะครับเพิ่ม drop rate 5 10 10%เนาะแล้วก็เสื้อก็เป็นเสื้อ 17.1 ธรรมดากาต้าผมใส่เป็นกาต้าธานอสแมงแดงนะครับ เพื่อดูดเลือดนะครับ muff ผมใส่ muff ลาดอนเพื่อฆ่ามอนทุกตัวจะได้ SP 20 นะครับ ส่วนรองเท้าผมใส่เป็นรองเท้า Lucky Day นะครับ เพื่อจะได้มีโอกาส ได้กล่อง Treasure Box นะครับ ส่วนประดับเนี่ยผมใส่เป็น Sweet Lantern นะครับ Red Lantern Red Lantern นี่คือหลักๆ คือเราจะล่าแอลกอฮอล์นะครับ เราจะล่าแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์กับยาฟ้านะครับ ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะเป็นวัตถุดิบในการทำยาแอดนะครับ ยาฟ้าก็เป็นวัตถุดิบในการทำยาแอดเหมือนกันนะครับ แล้วก็วัตถุดิบของที่จะ drop ที่จะเป็นเงินในดันนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็น หนึ่งก็คือเราจะฟาร์มไอศครีมนะครับจาก Sweet Lantern คือการ์ดสโนเวียนะครับ ถามว่าทำไมผมฟาร์มน้ำมัน เอ้ยฟาร์ม ไอศครีมใช่ไหมไอศครีมเนี่ยหลักๆเนี่ยคือมันสามารถเอามาปั๊มกับปีกหนึ่งปีปีกเดือนมกราได้นะครับ ซึ่งปีกเดือนมกราเนี่ยก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 10 วันนะครับ สามารถใช้อีก 10 วันนะ เพื่อนสามารถไปฟาร์มไอศครีมมาขายได้นะครับไอศครีมเนี่ยขายกันในตลาดอยู่นี้ขายอยู่ที่ประมาณ 500 นะครับ ก็ตีไปว่าประมาณ 500 400 500 ก็ได้นะครับ drop อันนึงเนี่ยก็เรียกว่า drop ได้ง่ายมากเลยนะพอเรามาใช้Sweet Lantern สองข้างนะครับพอใส่สองข้างก็ยิ่งเพิ่ม rate drop ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหัวผมใส่เป็นดูด SP นะครับ ส่วนปากผมใส่เป็นคอร์สกีดนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมก็เป็นคอร์สฟ้าเดิมๆนะครับ แล้วก็ใส่ปีกอันนี้จะเพิ่ม drop rate 20%ด้วยนะครับ ทีนี้อันนี้ผมก็ฟาร์มมาได้ระยะเวลาหนึ่งนะ ก็ฟาร์มมาถึงที่ประมาณตอนนี้เหลือประมาณ 2 นาทีเนาะ ผมกดกัมไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะฟาร์มต่อให้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าของที่ได้ได้เท่าไหร่กันครับอ่ะไปเลยนะอ่ะต่อเลยนะอ่ะ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ2นาทีครึ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็กดกัมนะครับนะ ผมก็กดกัมเนี่ยกับกัมแจกนะครับกัมที่ได้มาครับนะ ก็ใส่ของประมาณนี้นะครับ แล้วก็เล่น skill Rolling Cutter ธรรมดานะครับ บอกเลยเป็นของสำหรับคนงบน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอะไรก็สามารถพยายามแบบเนี้ยเรียกว่าไม่ได้หาอย่างอื่นทดแทนยากเห็นไหมครับเนี่ย drop Six Supply มาแล้วนะขายได้กล่องละ70,000นะครับกล่องละ70,000 72,000ประมาณนี้นะมีคนรับอยู่นะ แต่ว่าเราตีไปว่าประมาณ75,000แล้วกัน75,000แล้วกันนะครับนะเพราะว่าราคาขายในตลาดเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ 90,000แต่ถ้าเราจะเอาขายง่ายก็สักประมาณ 75,000ก็ได้นะครับนะ ดูซิใกล้หมดย่างเหลืออีก2นาทีนะครับนะเห็นไหมได้อีกแล้วนี่ได้ Six Supply Box อีกแล้วนะ นะ ก็เรียกว่าเป็น map ที่ ไม่ได้ฟาร์มยากจนเกินไปนะครับแล้วก็ สามารถ คนที่ เลเวลถึง150ก็สามารถมาฟาร์มได้นะครับ เล่นแอดเล่นโซลิเล่น อะไรนะ Shadow Chaser ใช่ไหมจริงๆมันได้หลายอาชีพนะครับจริงๆได้หลายอาชีพนะครับแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะเพื่อนเพื่อนมีอาชีพไหนก็มานะครับแต่แนะนำว่าให้แบบ ให้ใส่ของดูด SP นะจะได้แบบจะได้ infinite นะครับจะได้ค่ามอนจะได้ SP infinite จะได้ไม่ต้องเสียปั๊มเลยนะเนี่ยอาวุธผมก็ใส่แดงๆใช่ไหมก็ดูดเลือดเนอะแล้วก็ SP ผมก็ใช้มัฟลาดอนดูดเอานะครับนะ แต่ที่สำคัญคือต้องมี Greed นะครับสำคัญคือต้องมี Greed นะครับนะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวเรา มาสรุปกันคร่าวๆนะครับว่าหนึ่งกรัมเนี่ยก็คือประมาณ30นาทีเนี่ยหาเงินได้ประมาณเท่าไหร่นะครับนะ มันจะ drop ไอศครีมแทบทุกครั้งเลยนะครับ drop ไอศครีมแทบทุกครั้งเลยนะครับบอกเลยเนี่ยเวลาเราปั่นไอศครีมครั้งหนึ่งเนี่ย เราปั่นกองใหญ่ๆเนี่ยแล้วมัน drop ไอศครีมมาเนี่ยก็คือก็เหมือนเราได้เงิน400 400 800เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะมันก็เด้งเงินก็เด้งเด้งเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ30นาทีแล้วนะครับนะ เอาหมด30นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปของกันนะครับนะกองสุดท้ายมา กองสุดท้ายมา กองสุดท้ายนะครับนะ เราจะมาสรุปนะครับว่ารายได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวขอมาดูคร่าวๆนะครับนะไอศครีมเนี่ยเราตีอันที่เท่าไหร่ครับตีอันละ400แล้วกันนะตีละ400ตีไป500ไหม500ไหมเพื่อนเขาขายกัน500 400ใช่ไหมครับ400คูณ500ตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวนะ กองนี้อยู่ที่ประมาณ 200,000นะครับกองนี้อยู่ที่ประมาณ 220,000นะครับอยู่ที่ประมาณ 220,000นะ Six Supply นะครับ Six Supply อยู่ที่ประมาณ 750,000 75,000ครับ 75,000คูณ5นะครับ 75,000คูณ5ก็อยู่ที่ประมาณ 375,000 375,000เมื่อกี้ 220,000ใช่ไหม 220,000กับ 375,000รวมกันอยู่ที่ประมาณ 600,000นะครับเนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณ 600,000นะเฉพาะไอศครีมกับ Six Supply นะครึ่งชั่วโมงนะ 600,000นะทีนี้เรามาดูตรงนี้ต่อนะเราจะมีตรงนี้อีกนะครับนี่ เราจะมีในส่วนของ ซีนอกแฟงนะครับซีนอกแฟงนะครับ เมื่อกี้600,000ใช่ไหมอันนี้ซีนอกแฟงอันละ1,100นะครับ1,100นะครับ300,345คูณ1,100นะครับ อยู่ที่ 379,500ตีไป380,000แล้วกัน380,000นะครับ380,000เมื่อกี้600,000ใช่ไหม600,000อยู่ที่ประมาณ980,000 980,000นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ Tooth of Bat มาด้วย Tooth of Bat ขายได้อันละ900นะครับ900คูณ7,500นะครับ เมื่อกี้980,000ใช่ไหม900คูณ75อ่ะ อยู่ที่ประมาณ 67,000ใช่ไหมครับ เมื่อกี้980,000บวก60,000ก็ประมาณ 1M ประมาณ 1M ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ในส่วนเนี้ยเราจะได้ประมาณ 1M คาโวนี่ขายได้5,000นะครับ 5,000 ก็ประมาณ 65,000ประมาณ 1.6 1.06 1.06 M นะครับ แอลกอฮอล์ขายได้อันละพัน 1.08 ประมาณ 1.08 M เฉลี่ยนะ กลมๆนะ อ๋อ นี่ได้ Sick Supply อีก2กล่องคุณ นี่ Sick Supply อีก2กล่องก็ประมาณ150,000ใช่ป่ะ 1.08 บวกอีก 150K เป็น 1.2 1.2 1.23 นะครับ ประมาณ 1.23 M นะ 1.23 M แต่อันเนี้ยยังไม่ได้รวมค่าพวกคุกกี้อะไรต่างๆนะครับนะ ก็เฉลี่ยคร่าวๆนะครับนะ เฉลี่ยกลมๆนะ เฉลี่ยกลมๆนะ จริงๆ เพื่อนเอาไปขาย 500ก็ได้นะ เอาไปขายอันเนี้ยก้อนละ500ก็ได้นะครับไอศกรีมอันละ500อันเนี้ยขายได้ประมาณ75,000นะครับ อันนี้คิดถูกๆนะไปตั้ง80,000ก็ได้ ตีซะว่ากลมๆเนี่ยเราฟาร์มเนี่ย1 GUM นะครับ ประมาณ 30 นาทีนะน่าจะได้ประมาณ 1.3 M นะครับ 1.3 M ผมเคยได้เยอะสุดก็ประมาณ 1.5 M นะครับ ก็คือได้กล่อง Sick Supply เยอะหน่อยนะครับ ได้กล่อง Sick Supply เยอะหน่อย แล้วก็ แล้วแต่นะครับว่าเราวิ่งไปเจอบอลเยอะหรือเปล่านะครับ อันนี้ขยะก็รู้สึกจะขายได้หมื่นกว่ามั้งขวานเนี่ยรู้สึกจะขายได้หมื่นกว่านะครับนะ ก็วันนี้ผมก็มาแนะนำให้เพื่อนๆมาลองฟาร์มกันดูนะครับนะ ก็ประมาณ 30 นาทีนะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ 1.5M นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ อยากจะลองมาฟาร์มแบบปล่อยสมองแบบไม่ต้องแบบคิดอะไรมาก แค่แบบวิ่งวิ่งปั่นนะนี่เห็นไหมนี่ดูนะ เดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูนะเนี่ยวิ่งวิ่งเนี่ยแล้วเราก็ปั่น ปั่นอย่างนี้นะเออแล้วเราก็กรีดเห็นไหมเนี่ย drop ละ400 400 Zeny 400 Zeny นะเอออย่างนี้เราก็ drop มาเรื่อยๆแล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับฟาร์มได้เรื่อยๆ บอกเลยตราบใดที่ไอศครีมยังมีราคาอยู่นะครับ ก็รีบมาฟาร์มกันนะครับนะโอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะแบบสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆได้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jakguyz Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ